สวัสดีพี่น้อง FC สู่คู่สู่คน ผู้รอคอยผู้ติดตามลาวพัฒนาของสองเซียนเนาะพี่น้องเนาะ เซียนนาดีกับเซียนปาตาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 16 พารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อ กับช่องตาขุนพารวย จัดส่งให้ลาวพัฒนาของเซียนนาดีกับเซียนปาตานพี่น้อง งวดที่แล้ววันที่ 14 ของเซียนนาดี เนี่ยเขาหลุดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เขาหลุด 4 เด่น 4 ก็เขาหลุดพอดี เด่น 4 เขาหลุด แต่จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนปาตาน ของเซียนปาตาน เขาหลุด หลุด 5 ไหมพี่น้อง แมวก็มากวน นอนลงนี่ นอนลงนี่ หลุด 4 หลุด 5 เข้า 5 พี่น้องของ เพราะว่าหวยมันออก 0002 588 เนาะพี่น้องเนาะ บนก็ 588 ล่างก็ออก 25 พี่น้อง 25 กับ 588 สามตัว 588 นะพี่น้อง เป็นเลขเป่า เลขเบิ้ล เลขบนเป็นเบิ้ล ของเซียนปาตาน เข้าเต็มๆ พี่น้อง เข้าตรงๆ เลย 25 เนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนปาตาน ของเซียนนาดี เขาได้แตะหลุด 5 หลุด 5 เขาอยู่ หลุด 5 เขา ของเซียนปาตานเขา 25 ตรงๆ ตัวกลมเลยเนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวนี้ก็ได้มาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่วงฟันโค้ง เขาก็ฟันกันอยู่ดอก แต่ปู่บ่ได้เอาเข้ามา ปู่บ่มีเวลาเอาตั้งแต่รอบแรก รอบตัดโค้ง ปู่บ่ได้เอาลงให้พี่น้องเห็นเนาะ บ่ลงกะมันก็ตัดโค้งก็ตัดอยู่นี่ละพี่น้อง ก็อยู่ซุมมันออกนี่ละ กุ้มออกนี่ละ แต่เขาตัดลงหน่อยก็เก่า เขาตัดลงหน่อยก็เก่าซื่อๆ มาเลยกะ มาเบิ่งของวันที่ 17 ได้อบัดนี้พี่น้อง ของวันจันทร์ที่ 17 มื้ออื่น มื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้เอารัฐบาลเฮาไปก่อนเนาะ มื้ออื่นจั่งเอาลาวพัฒนา มื้ออื่น ของปู่ขุนเองปล่อยไปแล้วเด้อ แต่เมื่อวานนี่เด้อ ผู้ใดติดตามของปู่ขุนอยู่กะ เขาเบิ่ง เขาไปหาเบิ่ง เปิดวิดีโอ เขาส่องวิดีโอหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เขาแมวตัวกลมๆ มัน จิ้มรูปแมวยืนกุ้มอยู่หั่น ก็เคลียร์หาโลดบัดนี้ ก็คิดหาเอา อยู่ไส อยู่ไส วันที่ระบุอีหยัง มีเลขหยัง เลขหยัง ก็หาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนนาดี เว้ารอบเก่ารอบที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่บอก อันใหม่ของเซียนนาดีกะ ให้วิ่ง4วิ่ง5รูดพี่น้อง จับคู่กะ40 41 31 30 50 51 56 54ตัวเด่นกะ40 41 50 51ตัวรองกะ31 30 56 54ของเซียนปาตานให้วิ่งลูด2ลูด3เด่น2จับคู่ก็มี25กลมเลยเขากลมสั่งกลมเลยบักกลม25กลม25 26 27 35 36 37เป็นตัวกันทั้งนั้นพี่น้องฟันตัวเดียวออกตรงๆเลยพี่น้อง เก่งอยู่นี่เนาะ เอาโมนี่สิเป็นตัวใดเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วถึงมือปู่ขุนเรียบร้อยแล้ว เอามาเบิ่งมาชมพี่น้องของวันที่17กรกฎาคม ของเซียนป้าตานเที่ยวนี้ เซียน หน้าดีกับเซียนป้าตานนี่บ่มี3ตัวแล้วเที่ยวนี้บ่ปล่อย3ตัว บ่ให้3ตัว เอาประเดิมเริ่มแรกของเซียน หน้าดีนะพี่น้องเนาะ เซียนหน้าดี เลขวิ่งก่อนวิ่งก่อนพี่น้องวิ่ง วิ่ง วิ่ง4วิ่ง5 4วิ่ง5ยังวิ่งตัวเก่ากับรอบก่อนอยู่ มันใจ4กับ5กลับมาอีกว่าเซียนป้าตานนี่ ไอ้เซียนหน้าดีนี่ เซียน โอ้ยเซียนป้าตานตัวนี้ของเซียนป้าตานพี่น้องเอาเซียนป้าตานลง ผิดผิดผิดตัวนี้ผิดผิด เอาบ่เอาผิดได้พี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเอาไหมเอาไหม บ่แมนของตัววิ่งของเซียนป้าตานตัวนี้ เซียนหน้าดีวิ่ง นี่จังมันของเซียนหน้าดีพี่น้องเอาไหมตัวนี้เอามาวิ่งพี่ก็ได้ดอกเอาตัวนี้ไว้เอา หมุนแน่จังน้อยเด้อหน้ากระดาษหมุนแน่จังน้อยเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ วิ่งขอโทษขอโทษ ขอโทษหลายๆ วิ่ง วิ่ง เซียนหน้าดีวิ่ง0วิ่ง8 0 8ลูด ลูด เขียนผิดให้หน้ากระดาษเปลี่ยนให้ซื้อนะพี่น้องนะโอ้ย ผู้เฒ่านี่สั่งไปเรื่อยเลื่อนปานนันแท้ผู้เฒ่านี่ไหม วิ่ง0วิ่ง8เด่น0พี่น้อง เด่น0นี่ รอบสี่เหลี่ยมไปเลยขอบไปเลย ล่อง8 เซียนนาดี จับคู่ จับคู่ 05 05 06 06 05 06 07 07 แล้วก็ 85 85 86 86 87 87 87 เลขระวังพี่น้อง เลขระวัง ระวัง เลขระวัง ระวัง เลขระวัง 08 08 98 08 98 08 98 ของเซียนนาดี มีสามกลมเด้อพี่น้องเด้อ ให้สามกลมเด่น 05 06 07 เด่นสามคู่ อันนี้ตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ ตัวร่อง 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 ตัวร่องของเซียนนาดีพี่น้อง บาดนี้เบิ่งของเซียนป่าตาลเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ เซียนป่าตาล เซียนป่าตาล เซียน เซียนป่าตาล ป่าตาล ป่าตาล ตาล ป่าตาล วิ่ง วิ่ง เอาวิ่งก่อน จังบ่ได้กลับมาอีก วิ่ง มันยังสิง ขึ้นมายังสิง กินข้าวไปเท้า ฮ้องออดออดอยู่ ติดแม่เซิง ฮ้องกัดตะกัน วิ่ง 4 4 5 รูด รูด เอาไม่ละ เขาสิกัด ถอยมาลูก ถอยมา ถอยมา เขาสิกัดลูก มันเป็นบ้าไหม ติดนั่นอยู่ มันจะกัดเอา ไป ขึ้นไป ขึ้นไป เอามายัง รูด 4 รูด 5 เด่น 4 พี่น้อง เด่น 4 รอง 5 เซียนป่าตาล จับคู่พี่น้อง จับคู่ 31 41 41 51 51 เอ้า บ่แม่น ผิด ตัวนี้ผิด 32 32 32 42 42 52 52 มีเก้าคู่พี่น้องเก้าคู่ 52 30 30 40 40 50 50 063 63 091 77 58 58 ปู่ขุน ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เบิ่งกันเต็มๆเนาะ สองเซียน เขาร่วมกันคือเก่าล่ะเป็นหนึ่งเดียว ก็บ่ผิดจักเซียนนี่พี่น้องเซียนหนึ่งแตกเซียนหนึ่งเขารูด เซียนหนึ่งแตกตัวจอเลยพี่น้อง สองหาเต็มๆเลยเซียนป้าตัน เซียนหน้าดีได้วิ่งหาพี่น้อง เขาวิ่ง เซียนหนึ่งเขาวิ่ง <coughs> เอาของเซียนปาตานมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งกันเบิ่งกัน เซียนปาตานกะ จับคู่เอาวิ่งก่อนพี่น้องวิ่ง0วิ่ง8จับคู่ก็0 0 5 0 6 0 7 58 56 57ตัวระวัง08 98กลมเด่น05 06 07ตัวร่อง85 86 87ตัวกันกับ08 09 08 98แล้วพี่น้อง ของเซียนป้าตาน วิ่งหาวิ่งสี่ กะ กลมเด่นสี่ล่องหาพี่น้องเด่นสี่ล่องหา จับคู่กับ31 41ตัวเด่นพี่น้องกลมฟันเม็ดเดียวเซียนป้าตานฟันเม็ดเดียว41 31 กะลอง 51 กะลอง 32 42 สุดที่เหลือนี่ลองหมดพี่น้อง ฟันเม็ดเดียว เก้าตัวเก้าคู่นี่ฟันยกเม็ดเดียว พี่น้องเอฟซีผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดก็จัด ขัดตัวใดก็ผ่าน ปู่ก็ให้เป็นแนวทาง ได้มาแล้วจากเซียนสองเซียน เข้าตุลอบพี่น้อง ผู้ใดมักทางใด มักของปู่หรือมักของนั่น เบิ่งดีๆ ว่าสิเข้าตรงกันบ่ มักกลุ่มใดก็จัดกลุ่มนั้นแหละเนาะ ก็ฝากความอีกอย่างหนึ่งก็คือของเซียนบึงกาฬ มีผู้คอมเมนต์มาว่าให้ตามเซียนบึงกาฬให้แน่ว่าซั่น เซียนบึงกาฬคันได้ฟังคลิปของปู่แล้วก็โทรมาบอกเด้อ งวดต่อไป งวดต่อไป งวดนี้บ่ทันและล่ะ งวดต่อไปจังโทรมา มีคนติดตามอยู่ ว่าเอาของเซียนบึงกาฬมาแน่ปู่ว่าซั่น คันได้ยินได้ฟังได้เบิ่งคลิปกะส่งมาเด้อ รอบต่อไปเด้อ ของวันพุธก็ได้ ของเอาวันพุธจังส่งมา มีคนถ้าติดตามถ้าเบิ่งอยู่ มีคนมักอยู่ มีคนเบิ่งอยู่นำอยู่ ให้เอาของเซียนไอ้บึงกาฬมาแน่เด้อว่าซั่น เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนเด้อ เฮงๆ ปังๆ วันที่ 17 ที่สิถึงนี่ ร่ำๆ รวยๆ กันสู่ผู้สู่คน วันจันทร์ที่ 17 นี่ มื้ออื่น มื้อนี้ก็รวยรัฐบาลกันเนาะ มื้ออื่นก็รวยลาวพี่น้อง ให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดี